อยากถามพี่ปั๋นว่าสนใจร้องเพลงบ้างไหมแต่จะบอกว่าห้องที่เข้าไปอ่ะคือเสียงเพราะมากเลยนะพี่ปั๋น
ครับ
วันนั้นเข้าห้องหอสระอำหรือเปล่าคะ
ปุ้มก็อยู่ห้องหอสระอำเหมือนกันเหรอ
ใต้โต๊ะทำงาน
คลับเฮาส์มีคนยกมือมาคน
นี่คุณปุ้มติดตามเรามาสักพักหรือยังครับเนี่ย
อ่าฮะ ปุ้มก็ฟังโต๊ะทำงานมาสักพักแต่ว่าอันนี้มาตามคุณปั๋นนะ
อ๋อตามคุณปั๋น
อย่าถามอะไรให้มันเข้าตัวสิโบเป็นพิธีกรน่ะ
เออชอบอะไรคุณปั๋นครับ
งานแรกที่รู้จักคุณปั๋นนะจากศิลปะเลือดเนี่ยแหละปุ้มดูคลิป
เอ๊ะ
อืม
แปลกดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบเวลาฟังคุณปั๋นเล่าเรื่องแล้วแบบเออสนุกมากเลยอะแล้ว
อืมอืม
อืม
แบบอินอินตามอะไรประมาณนี้
เออ
คุยอะไรกับปั๋นไหมคุณปุ้มเชิญ
อยากบอกอะไรปั๋นครับ
อยากถามพี่ปั๋นว่าสนใจร้องเพลงบ้างไหมเพราะเสียงพี่ปั๋นเพราะมากเลยอะ
อ้าว
อ๋อเหรอ
อ๋อ
คงเห็นที่เราไปเข้าห้องแปลงเพลงในขับเฮาส์
อยากฟังเสียงเต็มๆบ้างจะมีโอกาสไหม
อ่า
มีไหมมีไหม
ว่าไงงานร้องเพลงเป็นไง
ถ้ามีใครชวนก็อยากทำเพลงอยู่ค่ะเพราะอยากทำเอ็ม
อ่า
วี
อ๋
อ่า
อ๋อเราอยากนี่เราอยู่แกรมมี่แล้วเนี่ยเดินไปบอกแม่
อของตัวเองมาสิเออไม่แน่นะ เออ
แต่ปัดร้องเพลงไม่ได้เลยอะ
แน่นะ ไปคาราโอเกะกับเพื่อนได้ไหม
ไปทำให้เพื่อนไล่กลับบ้านได้
แต่จะบอกว่าห้องที่เข้าไปอ่ะคือเสียงเพราะมากเลยนะพี่ปั๋น
ครับ
วันนั้นเข้าห้องหอสระอำหรือเปล่าคะ
เปลี่ยนคำว่าฮัมแทนคำนู้นในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ยอมดิ หอสระอำปุ้มก็อยู่ห้องหอสระอำเหมือนกันเหรอ
สวัสดีครับคุณกฤษครับอ่า
สวัสดีครับ
ติดตามคุณปั๋นมาประมาณสองปีครึ่งนะครับเรื่อง
โอ้
โอ้โห
การใช้เลือดในการวาดนะครับ
อันเดียวกันอ
โอ้อันเดียวกันเลยือ่ะอัน
ขอบคุณนะคะ
ม
เดียวกันเลยอ่ะ
พอดีผมเขียน calligraphy นิดนึงนะครับตอนนั้นแต่ว่ายังไม่มีโอกาสใช้อยากถามว่าหลังจากใช้เราเคยมีเหตุการณ์อะไรแปลก
อ๋อ อ่าฮะ
เรื่องหลอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เหมือนห้องหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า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 
มีมีค่ะเอ่อทำหลอดเลือดตกแตกอยู่วันหนึ่งพื้นปาเก้ที่มันเก่าแล้วแล้วแบบเลือดมัน
ๆครับ
อืม
ก็แบบไหลลงไปอยู่ซึมอยู่ข้างใต้ปาเก้อะไรเงี้ยก็แบบโอ้ my god ฉันจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย
ซึมสิ อ่า อ่าอ่า
แต่เรื่องผงเรื่องผีอะไรเงี้ยไม่มีค่ะคือเป็นคนไม่มีเซนส์คือพอดีเลือดคนที่เราเอามาไม่มีใครตายไง
ไม่เออ
ถ้าเขาจะขอเลือกคุณกิตไปวาดเป็นรูปคุณกิตยอมไหม
ครับ <laughs>
<laughs>
สลักเหมือนกับอักษรรูนอย่างเงี้ยผมกำลังคิดว่าอยากจะใช้เลือดครับในการที่จะทาเข้าไปในไม้อะครับ
อ๋อเอาคอนเซปต์นี้ไปแทน
อุ้ยแต่เขาบอกว่าอักษรรูนมันเป็นของแรงไม่ใช่แบบอย่าเล่นอะไร
เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเอาเลือดเนี่ยทาเข้าไปด้วยอะ
โอ้ยมันจะ
อ่า
ผมสลักเวลาอยู่ใน ไอ จี ครับคุณปันลองดูได้
มีอีกรายการหนึ่งชื่ออังคารคุมโปงอะคุณ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวนะ
มีขายให้ด้วยเหรอ
อยากจะบอกอะไรน้องปั๋นบ้างครับครับ
ติดตามผลงานทางด้านศิลปะเนี่ยนะครับ
อื
ครับ
ขอบคุณค่
ม
ขอบคุณกฤษนะครับผมพี่แมนครับเชิญ
ะ
ครับผม
ครับพี่แมน
สวัสดีค่ะ
อ่าก็ติดตามลุงปั๋นจากการดูดตีนไก่เนี่ยแหละครับ
อ๋อพี่แมน
คือมันเป็นไวรัลอะครับ แล้วก็พอดูมันอินกับเนื้อเรื่องด้วยไง แล้วก็แบบ
อ่า
ฉากนั้นเหมือนเขาโฆษณาเขาตั้งใจมากว่าฉากดูดตีนไก่เนี่ยต้องแบบพีคที่สุด เพราะว่ามีฉากวิบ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 
อืม
อ่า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 
วิบเต็มไปหมดอะครับ glitter ขึ้น
คนอะไร ดูดตีนไก่ยังน่ารักเลย
อ่า
ก็เลยติดตามผลงานมาตั้งแต่นั้น ไม่รู้ลุงปั๋น challenge ตัวเองหรือเปล่านะ เวลาทำช่องใน YouTube อะไรเงี้ยอ่าวาดปากกาด้ามเดียวจนหมด หรือว่าวาดปากกาไม่ยกมือเลยหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ชอบดูนะชอบดูไปเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
คือมัน ดูแล้วมันเพลินดีเพราะว่าผมก็เป็นคนเรียนศิลปะเหมือนกันไง
อ๋
อ๋อคุณแพนชอบศิลปะเหมือน
ครับผม
อ
กัน
อืมขอบคุณนะคะ
อืมครับผมก็ครับผมครับ ก็จะติดตามไปเรื่อยๆนะครับติดตามทุกผลงานนะครับลุงปั๋น
เดี๋ยวคุณพี่แมนลองงาน exhibition คุณปั๋นนะ
ครับผมครับ
หมวยหยกสวัสดีครับหมวยหยกเปิดไมค์หน่อยนะ
อืมอืมอืม
หยกอะค่ะ ตามพี่ปั๋นอะค่ะ ตั้งแต่คลิปรายการศิลป์ไม่บำบัดอะค่ะ ที่ อีพี
อ่า
แรกเป็นพี่บี้เดอะสกาก็รู้สึกว่า
อันนั้นคือ วันแรกเลยที่เห็นพี่ปั๋นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คือจริงๆหยกเป็นคนวาดรูปอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแบบมี
อืม
passion เท่าไหร่ เพราะว่างานเยอะ มันก็เลยแบบ
อื
ไม่ค่อยมีเวลาในที่แบบที่จะไปโฟกัสกับการวาดรูป
ม
ครับ
ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามาชอบการวาดรูปจีบิตั้งแต่เอ่อที่ดูคลิปพี่ก้อยอะค่ะ
อืม
อ่า
รู้สึกว่านั่นแหละก็ฝึกมาเรื่อยๆค่ะ
โอ้ยดีใจ
ก็ชอบมากๆชอบพี่มากๆเลยค่ะ
ดีใจดี ขอบคุณนะคะคุณหมวยหยกว่าขอให้วาดรูปอย่างมีความสุขนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณหมวยหยกด้วย
เออ แต่อย่างน้องอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ชื่นชอบการวาดรูปเนี่ยถ้ามันไม่มีเวลาแล้วมันห่างหายไปเลยเนี่ย
ผมว่าไปอดิเลก อืม
มันฝืดจริงป่ะ
มือมันแข็ง
เออนี่จริงป่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะเหมือนคนที่เล่นเปียโนเล่นดนตรีต้องเล่นเรื่อยๆ
อ่า อ่า
ถ้าไม่วาดรูปมือจะแข็งจริงๆ
เหรอ
ใช่ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยอย่างน้อยแบบไม่มีอะไรปั๋นก็ขีดเส้นไปเรื่อยๆอะกลัวมือแข็ง
ลากเส้นไปเรื่อย
อีกอย่างหนึ่งแล้วมือสั่นอ่ะ
ปั๋นเป็นคนมือสั่นโดยมาตรฐานคือเหมือนกับอยู่เฉยๆแล้วมือสั่นอะไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่ไม่เป็นไร
อยู่เฉยๆแล้วจะสั่นแล้วเวลาวาดอ่ะนิ่ง
ๆพอมีสมาธิจะนิ่งเออ
เลย
โอ้แปลกเนาะแปลกเนาะ
แปลกว่ะ
หลายๆคนอะภาพในหัวเราสวยมากอะแต่ว่าทำไมเราวาดออกมาแล้วมันไม่สวยอะมันเป็นเพราะว่ากล้าม
อ๋อ
อืม
เนื้อมัดเล็กของมือเราอะมันยังไม่ได้รับการฝึกฝน
ให้อีกสักหนึ่งคำถามอยากคุยอะไรกับเอ่อน้องปั๋นครับ
คนคนนี้
อยากถามพี่ปั๋นว่าถ้าสมมติเวลางานที่แบบเราโดนเร่งงานนะคะแล้วทางนายของเราแบบเขาจะคิดว่าก็ก็แค่งาน
อืม
ก็แค่ขีดขีด
ออกแบบทำไมคุณถึงทำไม่ทันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
คือส่วนตัวไม่ได้ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับวาดรูปแต่ว่าเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะค่ะจะเป็นงานด้าน
อืม
อืม
ดีไซน์เหมือน
เว็บ
อืม
กันก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะ fight กับเขายังไงอะค่ะถ้าถ้าออกแบบก็ต้องมีในส่วนของเดสก์ท็อปกับหน้า mobile อะค่ะเขาก็จะคิดว่าถ้าออกแบบหน้าเดสก์ท็อปจนกว่าจะผ่านก็คือเป็นเดือนเลยอะค่ะพี่แต่ว่าพอมาทำหน้า
ครับ
mobile เขาก็จะคิดแบบก็มีโครงจากเดสก์ท็อปอยู่แล้วทำไม
อ่
อืม
คุณไม่เอามายัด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 ให้เป็น
าอ่าอ่าอ่า
mobile ให้ได้ภายใน week หนึ่งอะค่ะเขาจะคิดว่าทำไมถึงทำไม่ได้
อืม
โดยรวมมันก็คือความไม่เข้าใจกันของผู้จ้างกับคนทำ
ใช
อืม
โดยเฉพาะเป็นงานที่คนจ้างเขาอาจจะไม่ได้รู้เคย
่
อืมอืม
ไหมเคย
ใช่ใช่
อืม
มีปัญหานี้ไหมคุณปั๋นคะขอภายในเจ็ดวันได้ไหมคะ
ใช่ ประจำค่ะบางทีมาวันนี้อีกสามวันจะเอาก็มีเออ
<laughs> เออเออเออแล้วเราจะมีวิธีบอกกับเขายังไงครับ
เราก็มีสองวิธีก็คืออธิบายดี
อืม
อ้าว
ๆคุณลูกค้าคะ
อ่าอันอันที่สองแล้วครับ
ทดลองทดลอง
หักดิบค่ะ
อ่า
ส่ง draft หนึ่งให้แบบไม่เสร็จใช่ก็ให้เขารู้ว่าก็ตามเวลาก็ทำได้แค่นี้
มันได้แค่เนี้ยเออมัน
อืม
จริงๆ
ทำได้แค่นี้
อืมอืม
แต่เราต้องอัปเดตเขาตลอดเวลานะว่าเราทำงานอยู่ไม่ใช่เราหายไปสามวันแล้วเรากลับมาด้วย draft หนึ่งที่มันไม่เสร็จเดี๋ยวเขาจะแบบนึกว่าเราไปทำ
อ๋อ
อ่าอ่า
อะไรหรือเปล่า
มาทำมาสุดท้ายหรือเปล่า
อ่า
ใช่เราก็ต้องบอกเขาตลอดเวลาแบบอาจจะอัปเดตเขาทุกสามชั่วโมงไปเลยพี่คะตอนนี้ทำอันนี้อยู่
ตอนนี้ขั้นตอนนี้แล้วนะ
อ
นะคะทำยังไง
คะอ่
ื
ทักไปเลยทักให้เขาแบบรำคาญไปเลยทักครับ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 
ม
เออ
หมดสามวันนับหนึ่งส่งได้แค่นี้ค่ะเขารู้นี่ว่าเราทำงานตลอดเวลาทีเนี้ยเขาจะเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าเอ้ยเรา
อืม
อ่า
ทำอะไรอยู่นะตลอดสามวันที่ผ่านมาเรามีปัญหาอะไร
อืม อืม
อ่า
อะไรเงี้ยการสื่อสารสำคัญที่สุด
อืม
อืมกด print screen หน้าจอถี่ๆเลยลูก
ค่ะ
<laughs> โอเค ฝากช่องทางหน่อยปัน
YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ ไอ จี นะคะ แล้วก็มี
อืม
Clubhouse ด้วยก็ชื่อ Riety เหมือนกัน
เดี๋ยวไปเจอกับปันได้ในห้องหอหอสระอำเลย
หมูเฮาส์หมูเฮาส์
ไม่อยู่ห้องอื่นบ้างเลยเหรอวะ
ห้องของหมูเฮาส์
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา